นู่น
ไหน
ชุย
โอ้เป็น lollipop ที่ดูนะครับ นี่ เหรอ วันนี้เราอยู่ที่ Great&Grand Sweet นะครับผมเดี๋ยวเอาจริงยืนในร่มก่อนนะป้าอยากแพนให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน โอเค นี่นะครับ นี่บรรยากาศรอบๆแดดข้างนอกวันนี้ ร้อนมากเลยใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆไหม แล้วเราก็ถ่ายรูปกัน ดีไหมคะ เปิดหน้าหน่อย เปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย ไปลุย วันนี้เดินกัน โอเค เอาจริงจะไปตรงไหน
บ้านที่มันเป็นน้ำ
โอ้เป็นอะไรนะ
ไหล น้ำไหล
น้ำไหลเหรอลองดูว่ามันจะอยู่ตรงไหน แต่ตอนนี้
เราว่าจะแห่วิบวับวิบวับนู่น
มาอุ้มมาอุ้มวันนี้เราแต่งตัวแบบมาชายทะเลนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ Great&Grand Sweet พัทยา
อยากไปตรงนั้น
ไปกัน นี่ให้เพื่อนดู
ก็ขึ้นขบวนได้ตอน่นู้นก็ขึ้นขบวนได้ด้วย
นี โอเค
เพราะมันมีบันไดให้เราด้วยพร้อมเป็นแคนดี้บันได
โอ้ ไอศครีมโคนโอ้ใหญ่มากเลย ไป
ขึ้นขบวนได้ด้วย
ขึ้นข้างบนเหรอ
อยากขึ้นขบวนแล้วก็ดู
ไปชมวิวไปชมวิวกัน
โหมันสูงมากเลยนะ
ครับผม ครับผมเชิญครับ สวนกันนิดนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วโอ้
ป๊าป๊าระวังเหยียบนะ
อึ๊บ มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
ขอเล่นเครื่องหน่อยได้ไหม
ไหนคะ
เล่นเครื่องต่อ
เป็นล่างนี่เดี๋ยวป๊าพาดูรอบๆก่อน นี่นะครับตอนนี้เราอยู่ด้านบนนะโอ้ เมืองขนมหวาน
ดูด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะลูกเมืองขนมหวาน
ขอดูมือขนมหวานหน่อย
ไอ้ไง ข้างล่างนี่เมืองขนมหวานเห็นไหม lollipop เต็มเลย คัพเค้กเห็นปะ
เสือน้ำก็มี
ใช่ทีนี้เรามาดูตรงนี้มั้ย โอ้ตรงนี้เป็นบ้านขนมหวานนี่ เต็มเลยลูกนู่นเห็นไหม มีนี่
ขอดู
Cookie Monster
ป๊าป๊าที่ขอเข้ามาดูข้างในหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลงไปนะเดี๋ยวเราลงไปนู่นโหเป็นต้นไม้ไอศครีม ใหญ่เบ้อเลยอ่ะ
ใช่
เป็นสไลด์ด้วยนะน่ะ
ตรงไหน
ตรงนู้นน่ะมีสไลด์ด้วยอ่ะป้าเห็น
ตรงไหน
นู่นเนี่ยฮะนี่เดี๋ยวพาจะพาดู นี่สีเหลืองๆนะลูกเห็นไหมนี่ตรงนู้นน่ะ
เห็น
สีเหลือง เดี๋ยวพาดูรอบๆตรงนี้ก่อนว่าเราจะไปตรงไหนดีโอ้ดูดิ นั่นประตูทางเข้าทางออกตรงนู้นนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โอ้เค้ก
ตอนนี้ว่าให้เล่นโซ่แน่
อ๋อไว้ให้เล่นซ่อนแอบเหรอคะ
ตอนนี้เต้นเคยดูน้องบีมเนี่ยน้องบีม ตอนนี้เต้นเคยดูแต่น้องวีไปแคทเทิลแคนดี้
อ๋อ
เหมือนกันเลย
เหรอคะ
ใช่
ต้องเรียกพี่บีมนะไม่ใช่น้องบีมแล้ว เพราะน้องบีมอ่ะใคร เขาอายุเยอะกว่าออสติน ต้องเรียกพี่บีม แต่ว่าช่องน้องบีมคอปเปอร์ใช่ไหม โอเค ไปเดี๋ยวไปทางนี้
ป๊าป๊าพี่บีมกับน้องบีมเหมือนกัน
จ๋า เหมือนกันค่ะลูกเหมือนกัน
ตอนนี้
ไป
นู่นตำรวจถึงแล้วนู่น
ไปเลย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 เดี๋ยวป้าพาไป ป้าพาไปยึบ จ๋า <laughs> ไปไหนไปไหนน้องไปไหน เอามาป้าพาไป
แล้วก็
ระวังสะดุดนะ เดินดีๆ
เข้าบ้านหลังนู้นดีกว่า
ไป ระวังลื่นนะนี่เดี๋ยวป้าจับให้ปึ๊บ อ้าว ไปเลย เข้าบ้านแล้ว เข้าไปดิหนูเข้าไปดิ ไว้อยู่ข้างนอก แล้วรอดูข้างนอก นี่ ซี่ในบ้าน ฮะ
อาจารย์ก็อยากดูบ้านอยู่ แม่อยากเล่นโซนแอบอ่ะ
เดี๋ยวซ่อนแอบอะไรเดี๋ยวไปดูบ้านนู่นไปดูบ้านขนมปังเร็ว อ๋อไปดูหน้าบ้านขนมปังเร็ว มา ไปเลย บ้านขนมปังกัน
แต่มันมี window แต่มันไม่มี door นะ
มีมาดูก่อนสิมีหรือเปล่า
มันเรียกว่าให้ คิดเลข
อือฮึ โอเค ตรงฝั่งตรงนู้นนะครับจะเป็นพัทยาชีฟฟาร์มนะตรงนู้นนะครับแล้วก็เป็นฟาร์มนกนะครับสำหรับใครที่มาที่พัทยานะครับก็จะ คุ้มเลยนะครับมีที่เที่ยวหลายที่ไปเลย อาซินเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านขนมปังแล้ว
เอาตินป๊าป๊าอยู่ข้างนอกเดี๋ยวตินกินขนมก่อน
จริงๆขนมปัง
แต่มันไม่มีขนมนะแค่ประเทน
โอเคโอเคโอเคแกล้ง <laughs> นี่นะคะนี่อยู่ในบ้านแล้วโอ้บ้านขนมปังไม่มีอะไรเลย
อาตินจะทำคัพเค้กเยอะมาก
เหรอคะโอเค อ๋อโอเคค่ะมาดูนี่โอ้โหตรงนี้เป็นสระน้ำลูก นี่ อุ้ย อ๋อเขาดูดน้ำออกนี่ตรงนู้นเลยโอ้
จะเอาเต้นดูป๊าป๊าไม่ต้องขอ
โอ้ ไหนตรงไหนตรงไหนเอาตินจะไปตรงไหนอ่ะพาป๊าไปเลยอ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้นดีกว่า โอ้ วิ่งไปแล้ว โอ้ <laughs> รอป๊าป๊าด้วย โอ้นี่เป็นบ้านเค้กนะครับนี่ไง โอ้ ฮะ มีอะไรนะ อ๋อโอเค มาที่มานี่นี่ เดี๋ยวพี่เขาถ่ายอยู่รอก่อนรอก่อนรอก่อน มา เยอะเลยอ่ะโอ้โหตรงไหนเป็นเค้กใช่ไหมข้างในเป็นเค้กใช่ไหม ไปไหนไปไหนต่อ
อย่าไป
นี่ตรงนี้เป็นบ้านเค้กนะครับนี่บ้านเค้กเต็มไปหมดเลย
ดูนู่น
ไหน
ชุย
โอ้เป็น lollipop ที่ดูนะครับนี่ น้ำเมื่อกี้เราเห็นจากข้างบนแล้วนะครับนี่โห น่ากินจังเลยอ่ะออสติน นะพี่เชน พี่เชนที่เอ็ด โอ้ดูดิ ล่วงด้วยข้างล่างอ่ะ โอ้ป๊าป๊าหยิบกินแล้ว ยำนี่ป๊าหยิบมันนุ่มโอ้อ้ำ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 
อาเต้กินตัวนี้กับเจลลี่
โอ้ กินหมดนี่อ้วนแน่เลยอ่ะ
อาเต้กินแค่สองอัน
เหรออ่ะกินอะไรอีกโอ้มีมากระลองด้วยโอ้ อ่ะ
ตัวนี้ชิมนะไม่อยากกิน
ใช่ค่ะ อะไรอีกโอ้อันนี้เป็นเก้าอี้มากระลองเลยอ่ะเก้าอี้โดนัท นี่ มันใหญ่มากนั่งไหมป่ะป๊าอุ้มนั่งนะ
ไม่ต้องมีบันได
อ่ะ โอเคป๊าอุ้มนั่งค่ะไหนอะไรคะโอ้
ไอศกรีมมาเต้นยกแล้ว
ไอศครีมอ่ะอ๋อโอเคโอเค โอ้ นะ ไปไหนนะคะ
ขอเป็นแคนดี้อันใหญ่
โอ้ไปนั้นเลยเหรอไปดิร้อนนะ ไปไหนดี เราไปนู่นดีกว่าตรงไอศครีมออสติน เราไปตรงไอศครีมดีกว่า โอ้ตรงนี้เป็นคัพเค้กอ่ะวิ่งรอบได้ป่ะวิ่งรอบได้ป่ะ ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ
กินนี้
โอ้ lollipop เหรอ
ไม่ใช่ lollipop ตอนนี้เป็น cotton candy
อ๋อ cotton candy
ตอนนี้ออสตินเคยกินนะออสติ ไปโรงแรมแล้วก็เด็กก็ไม่กินแล้วเด็กก็ทิ้ง
อ่าฮะ
เคยกินชอบ
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวเราไปตรงต้นไม้ไอศครีมดีกว่าออสติน
ใช่ไหม
ไปเลยไปตรงต้น
นู่นเหรอ
ใช่ต้นไม้ไอศครีมดีกว่ามีสไลด์ด้วยนะ
แล้วก็เล่นสไลด์
ไหลเล่นไม่ได้ดุกร้อน มาแล้ว
อากาศดี
อ่าฮะ
เป็นทะเล
ไปเลย
ต้นก็มีจิตเชื่อไหม
โอ้ อ่าฮะ
แตงโมเจลลี่ด้วย
โอ้แตงโมเจลลี่
เด็กก็อยากกินแตงโมเจลลี่
โอ้โห
แล้วก็จะยกไปแล้วก็เด็กก็จะกินบนหนูเลย
โอเคโอเคโอเคอ่ะไป
โอ้ยมีขนมนู่นด้วย
<laughs>
มีมาร์ชเมลโล่มีอะไรอันอื่นด้วยอยากกิน
ไหนอ๋อจัดการเลยโหเป็น marshmallow tree โอเคโหหมดเลย อ๋อตรงนี้เป็นต้นไม้นะเป็นต้นไม้ไอศครีมนี่ไงอ๋อจริง cotton candy นี่ไง โอ้โหอ้ำละโอ้โห อ้ำละอ้ำละ
เอาเต้นมันออกไหวอยู่แล้ว
เออนี่นะคะเป็นต้นไม้ไอศครีมต้นเบ้อเร่อเลย โอ้ ระวังลื่นล้มนะลูก
ถ้าจะกินขึ้นไปได้
ฮะ มาทางนี้สิลูกมาทางนี้ถ้าจะขึ้นมาทางนี้ลูกมันมีทางขึ้นทางนี้ไม่ใช่ทางนั้นมาเลยเดินตามมา ตามป๊าป๊ามาเลย
เป็นแคนดี้ก็เป็นแคนดี้
โอ้ มาเลยนี่อ่ะลูกขึ้นตรงนี้ค่ะลูกถ้าลูกไปข้างบนอ่ะลูกไปข้างบนป่ะแต่ป๊าถ่ายให้
อยากไปข้างบน
ไป ไปเลยไปเลยไปข้างบนป่ะไปเลย เดินขึ้นไปเลยค่ะ โอเค นี่นะครับต้นไม้ไอศครีมโอ้ ไหนคะ อ๋อโอเคตอนนี้ออสตินอยู่ตรง ไอศครีม tree ตรงนี้นะออสตินจะไปทางนู้นใช่ไหมคะ ลงทางนู้นหรือลงทางนี้ ป้าพาลงทางนี้ดีกว่ามาล่มๆเดี๋ยวลื่นนะลื่นนะลื่นเจ็บนะคะ มา ไปทางไหนคะ
ไหน
ลงทางนู้นดีกว่าไปลงทางนู้นดีกว่าลงทางที่เขา ต้องลงดีกว่ามาเลยค่ะ
เขาต้องเดินค่อยๆ
มาเลยค่อยๆมา
โอเค
โอ้กินใหญ่เลยออสตินกินใหญ่เลย มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บร้อนแล้ว
เอาเส้นมีเอนจิน
มานี่มา ทางนี้ทางนี้ทางนี้
กินทั้งหมดเลย
โอ้ อ่ะไป
มาตะกันนี่
พอยัง
ยัง
ทางนี้ลงมาทางนี้เลย มันเช็คไปทางนี้ค่ะ โอ้ยนี่เป็นบ่อน้ำพุนะนี่ โอ้ ฮัลโหล ไปเราจะกลับกันแล้วนะคะไปแล้วนี่ทางออกแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคไหม
ขอ
เอาอะไรคะ lollipop เหรอป่ะเอา lollipop ไปซื้อไอศครีม lollipop ใช่ไหม โอเค ไหน lollipop เอาไหน ขายไงครับผม อ่ะเจ๊เอาไหน เอาไหนคะ เอาไหน เอาไหนอันนี้เหรอโอเคหยิบเอาเลย หยิบเอาไอโอเค อ่ะโอเคตอนนี้เราก็เดินเที่ยวกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมสนุกไหมคะลูก
สนุก
ค่ะได้อะไรมา อ๋อได้ lollipop ด้วยโอเค ครับผม สนุกใช่ไหม
สนุก
ข้างในสวยไหม
สวย
โอเค
สวยมากๆ
สวยมากๆเลยสมมติว่าใครผ่านไปผ่านมาแถวพัทยานะครับนี่นะ
มีไอ
Great and Grand Sweet มีไอศครีมด้วยแล้วก็มี lollipop ด้วยใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ออสตินกับป๊าป๊าต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>